ไอ้หมูเนี่ย
ดูไอ้หมูเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
อันนี้เป็นเจ้ามือใหญ่
จ้างแล้วก็
คุณพ่ออ่อนโชสันเทีย
ไม่มาก
เป็นเจ้ามือในวันนี้ พาบรรดาลูกหลาน มาเที่ยวเลี้ยงข้าวด้วย
เอาไป
ซื้อตั๋วให้ด้วย
เอาไปเฮีย
<laughs> นี่ผู้ใหญ่ใจดี พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวชม ปราสาทเมืองเก่าของอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
ใครจะไปดูได้วะน่ะ ไอ้สองคนนั้นมันจะฆ่ากันตายมั้ง
เดินด้วยความระมัดระวังหินนี่เป็นร้อยๆล้านปีนะ พยายามเดินให้คุ้มค่ากับอายุของมันหน่อย แต่บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะ ต้นไม้เยอะแต่ชอบธรรมชาติมาที่นี่ ต้นไม้เยอะโดยเฉพาะ อันนี้ต้นมะขาม ต้นประดู่อันนี้ต้นประดู่นี่เป็นพระปรางเก่า ซึ่งเป็นศิลปะของศาสนาพุทธ และศาสนาอันนั้นศาสนาที่เห็นอยู่คือศาสนาคริสต์นะเป็นศิลปะของศาสนาคริสต์และอันนี้คือปราสาทเก่าที่เป็นศิลปะแบบศาสนาพุทธ แสดงว่าการเจริญเติบโตตรงนี้นะการเจริญรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองตรงนี้ผ่านมาในยุคหลายสมัย มีคนหลายเผ่าพันธุ์มาครอบครอง จึงมีการสร้างปราสาทขึ้นมาแบบความเชื่อที่ตัวเองมาปกครองมาอาศัยอยู่นะเดี๋ยวลุงเตียนส่งว่าอย่างนั้นนะมันก็จะมีประมาณนี้แหละ
อันนี้ศาสนาพุทธ
อันนี้ศาสนาพุทธ
ให้ไอ้กิ่งกับยายแป๊ะไปดูแล้ว
พราหมณ์ฮินดู
นี่ก็ฮินดู
นะอันนี้ก็เป็นพราหมณ์ฮินดู
ศาสนา
เนื่องมาจากว่าการปกครองแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะสร้างปราสาทขึ้นตามความเชื่อตัวเอง
สรุปจะไลฟ์สดหรือว่า
<laughs> อันนี้อัดเป็นวิดีโอไว้ไม่ใช่ไลฟ์สด